นี่ก็ครบ 1 ปีที่นางจุ้ยได้กินตุ๊กตาเข้าไปจนต้องผ่าตัดด่วน หลังจากนั้นก็มีอาการขาร้อยเดินไม่ได้ จนต้องทำ MRI เพื่อหาสาเหตุของนางจุยว่ามันเป็นอะไรมันถึงเดินไม่ได้ ก็เลยเจอว่านางจุยเป็นโรค IVDD นั่นก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท วิธีรักษาก็คือกินยา พอเริ่มหายเจ็บเราก็เริ่มทำการกายภาพให้นางจุยโดยการเดินในน้ำ ฝังเข็ม และก็กายภาพเสริมกล้ามเนื้อ เพราะว่าจะได้สร้างกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงขึ้นมาบล็อกกล้ามเนื้อหลัง แล้วก็ขาหลังให้มันแข็งแรงมากขึ้น หลังจากนั้นก็ไปเอ็กซเรย์อีกก็พบว่าข้อสะโพกหลวมข้อเข่าไม่ดีเท่าหมาทั่วไปโอ้ยหนักหนาสาหัสนั่นนางจุย1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันต่อไปเพราะโรค IVDD ยังคงอยู่ เอ็งก็ต้องแข็งแรงเข้าไว้กล้ามเนื้อต้องแข็งแรงเข้าไว้กายภาพเพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แต่เอ็งก็สนให้มันน้อยๆหน่อยนะสำหรับใครที่มีลูกที่เป็นโรค IVDD อยู่ก็เป็นกำลังใจให้หาข้อมูลให้เยอะๆและหาเวลากายภาพบำบัดเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เขาแข็งแรงตลอดไป เขาก็จะได้อยู่กวนประสาทกับเราไปนานๆ